เคยวันหนึ่งอยู่ที่อเมริกา
สู้รบปรบมือกับ
ได้ มีชีวิต รัก
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจว่า
เขาฝากฝากผมมาบอกว่า
กราบขอบพระคุณสพฐนะคะที่ให้โอกาส
ถ้าอยากเรียนพ่อจะส่งเรียนนะลูก
เออผมไม่ได้ข้อคิดจากการปล้นธนาคาร
ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิช ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีทุนทักษ์ท่าน ผู้บริหาร กระทรวงศึกษาธิการ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่าน กมลรอดคล้าย ท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูอาจารย์ศึกษานิเทศก์ ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มา ร่วมงาน มหกรรมรวมพลังยกระดับ คุณภาพการศึกษา Education ไทย สองพันสิบสี่ ในวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ ท่านได้ ชมการนำเสนอเกี่ยวกับนโยบาย สำคัญสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ไปแล้ว และท่านรองเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการจัด งาน นิทรรศการและงานการสัมมนาในครั้งนี้ ก็จะเห็นได้ว่า กระทรวงศึกษาธิการกำลัง พยายามขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษา ตามนโยบาย ทั้ง รัฐบาลนโยบายของกระทรวงศึกษาแปดข้อ มีคำถามว่างานนี้ อยู่ตรงไหน ในการปฏิรูปการศึกษา ในนโยบาย ทั้งแปดข้อ ความจริงนโยบายทั้งหลายกำลังขับเคลื่อนไป ใน ทุกเรื่อง
สาม สอง หนึ่ง และณบัดนี้ค่ะ งานมหกรรมรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา ไทย Education สองพันสิบสี่ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ เรามีการจัดงานที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ด้วยโซนนิทรรศการถึง แปด โซนด้วยกันนะคะ
The smiles, the laughs, the funny.
แปลกดีไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน คือฟังแล้วแบบจะลืมปมด้อยตั้งแต่สมัยอนุบาลสมัยประถมแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่
ดีมากๆเลยแรงดีอะชอบเขาพูดตรงมากอะ ฉันอยากให้โรงเรียนเราแบบไม่ต้องเคร่งอะไรอย่างเงี้ยคะแนนแบบไม่ต้องตัดอะไรอย่างเงี้ย
เจ๋งอะคิดแบบนี้ได้ยังไงเรายังแบบคิดไม่ได้ชีวิตเราอยู่ในกรอบมากเกินไปหรือเปล่า
อยากลองสอบข้อสอบแบบที่อาจารย์บอกค่ะคือแบบอะไรที่ไม่ต้องมีคำว่าถูกและคำว่าผิดค่ะได้ใช้ความคิดอย่างเต็มที่ค่ะชอบค่ะ
I'm happy knowing that you are mine. The grass is greener on the other side. The more I think, the more I wish that we could lay here for hours and just uh, rub
ณเวลานี้นะคะจะนำเสนอเรื่อง New Thinking Paradigm นะคะ ห้องเรียนอนาคต วิทยากรที่สละเวลานะคะมานำเสนอกระบวนการการพัฒนาเรื่องนี้นะคะ ท่านมีผลงานการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ด้านเทคโนโลยีการศึกษาย่อๆดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ จัดทำเว็บไซต์การศึกษาเว็บไซต์ eduzone นะคะ .com ซึ่งเป็นเว็บไซต์การศึกษาที่มีผู้ที่ใช้บริการมากที่สุดในประเทศนะคะสอง ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือนะคะ Pocket Book นะคะ สาขาแห่งอนาคตเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองนะคะสาม ท่านเป็นผู้วิจัยและพัฒนาการเรียนรู้รูปแบบ Creativity นะคะ Based Learning และท่านนะคะก็เป็นผู้วิจัยและพัฒนาห้องเรียนอนาคตนะคะ ที่พวกเรานะคะจะได้เรียนรู้ในช่วงต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญพบกับวิทยากรผู้มากด้วยความสามารถนะคะ ท่านดรวิริยะลือชัยพานิชค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เด็กเดี๋ยวนี้เก่งเนาะ นี่ยังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ ตอนเราเด็กๆ ถ้าเรามีโอกาสอย่างนี้เยอะๆ เรา เราก็คงจะเก่งเร็วนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ที่มากันนี่นี่ เอ่อ เป็น เป็นครูอาจารย์ผู้บริหารหมดไหมครับ ใช่ไหมฮะ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ใครเป็นครูสอนหนังสือยกมือหน่อยครับ โอเคครับ โอ้โห เป็นครูหมดเลยนะฮะ เอ่อ เป็นผู้บริหารครับ โอเคครับ ใครเป็นผู้ปกครองบ้างฮะ คุณครูไม่ปกครองใครเลยเหรอครับ คุณครูไม่มีลูกมีเต้าอะไรบ้างเลยฮะ เอาใหม่ <laughs> เรา เรามีหลาย หลายบทบาทนะฮะ นะครับ เอาใหม่นะฮะ ใครเป็นคุณครูบ้างครับ โอเคครับ ใครเป็นผู้ปกครองครับ อ่า ผู้ปกครองต้องเยอะกว่าคุณครูนะ ผมว่านะ นะ นอกจากคุณครูเราจะแบบเป็นโสดกัน ไม่ ไม่ยอมมีลูกกัน เอ่อ ผม ผมพูดถึงเรื่อง เรื่องนี้ เรื่องสังคมใหม่นะฮะอาจารย์ วันนี้เนี่ยง่ายๆเลยว่าเราจะมาทำอย่างไรให้ลูกหลานของเราก้าวสู่สังคมใหม่ได้ ลูกหลานของเรานี่อาจจะเป็นลูกศิษย์เราอาจจะเป็นลูกของเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเห็นดูหน้าอาจารย์หลายท่านยังเด็กๆอยู่ ถ้าจะมีชีวิตอยู่อีกหลายๆปีนี่วันนี้ทำตัวแบบเดิมไม่ได้ อย่างถ้าแก่แล้วก็ไม่เป็นไรนะ สมมติว่าอยู่อีกสัก สามสี่ ปีแล้วก็จะจากไปอย่างสงบอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคิดว่าจะมีชีวิตอยู่นี่นะฮะ โอ้โห โลกมันไม่ธรรมดานะครับ สังคมมันเป็นสังคมที่ใหม่จริงๆ ผมว่าสังคมใหม่มันสามเรื่องครับ หนึ่งคือโลกนี้ใบเล็กลงนะครับ ถ้าบอกใบเล็กลงนี่ลองนึกถึงเมื่อก่อนนี้เนี่ย กว่าเราจะเดินทางจากเทือกเขาอันไตมาถึงประเทศเรานี่โอ้ใช้เวลานานนะฮะ ใช่ไหมฮะ นานจนกระทั่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มาจากเทือกเขาอันไตนะ เพราะว่าสมัยนั้นไม่สามารถจะเดินทางได้ แต่เป็นระยะเวลาเท่านั้นนะ จะเดินทางไป ต่างประเทศนี่ก็ยากนะฮะเดี๋ยวนี้ก็สบายๆผมอยู่เชียงใหม่เมื่อกี้ก็บินมา ก็มาบรรยายเดี๋ยวเสร็จก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเคยบรรยายที่หาดใหญ่แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปบรรยายที่ อุบล ก็สบายๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คงยาก ผมเคยวันหนึ่งอยู่ที่อเมริกาแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาอยู่ที่หาดใหญ่ ก็สบายๆโลกมันใบเล็กลงแบบไม่น่าเชื่อ การติดต่อสื่อสารก็เร็วขึ้นแบบไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยโอ้โหยากเลยเนี่ยมีอาจารย์นั่งปั๊บถ่ายรูปปุ๊บแล้วอัพเฟซปั๊บเพื่อนรู้เลยโอ้คนนี้เหรอวิริยะกำลังพูดนะทันทีแต่ยังไม่พอคอมเมนต์ด้วย พูดเรื่องอะไรบ้างอ่ะอีกคนหนึ่งอัดเสียงเลยใช่ไหม ปุ๊บส่งเลยนี่คือโลกที่การสื่อสารเร็วเหลือเกิน สังคมมันใหม่ครับ ความรู้มหาศาล สามเรื่องเนี่ยครับคือสังคมใหม่ที่เรากำลังจะเข้าไปสู่จุดนี้ลูกหลานเราต้องเข้าไปสู่จุดนี้ถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะสอนเขาอย่างเดิมได้ไหม เราจะหลักสูตรส่งต่อให้เขาสั่งให้ครูสอนอย่างเดิม ลูกหลานเราจะเป็นยังไง นะครับ อ่ะผมเอาเรื่องนี้ก่อนความรู้ที่หลากหลายนะครับเราบอกเรามีสามเรื่องนะอ่ะสามเรื่องคือสังคมใหม่ของเราก็คือโลกมันเล็กนะฮะ สื่อสารมันเร็ว แล้วก็ความรู้หลากหลาย ผมเอาจากท้ายมาต้นความรู้ที่หลากหลายอาจารย์ครับมีใครทำต้มยำกุ้งใครเคยทำต้มยำกุ้งครับยกมือหน่อยฮะ ยกมือหน่อยครับ ใครคิดอยากจะทำต้มยำกุ้งครับยกมือหน่อยฮะ ใครคิดว่าชาตินี้จะทำต้มยำกุ้งไม่ได้แน่ยกมือหน่อยฮะ โอเคฮะ ทุกคนสามารถทำได้ วันนี้นะฮะเมื่อก่อนนะไม่แน่วันนี้ทำได้ น้องเอ่อ มีมีเพื่อนมาจากอเมริกาก็พาลูกมา เขามากินต้มยำกุ้งที่เมืองไทยเขาบอกเฮ้ยรสชาติไม่เหมือนที่เคยกินที่ไทยรีสอร์ทที่อเมริกาเลย เฮ้ยทำไมคนไทยทำต้มยำกุ้งอร่อย หลังจากนั้นเขากลับไปเขาก็เปิด YouTube แล้วเขาก็ทำต้มยำกุ้งอาจารย์ ตอนนี้เขาขายต้มยำกุ้งที่อเมริกา เวลาไม่สบายเราจะไปไหนฮะ โรงพยาบาลเนาะหาหมอนะฮะ อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้เวลาไม่สบายเขาเข้า Google ครับ ผมก็ไม่เคยเชื่อนะไอ้ผมก็ไม่เคยเชื่อ ผมก็ ติดนิสัยคนรุ่นเก่าเวลาไม่สบายก็ไปหาหมอวันหนึ่งผมไปหาหมอ สองวันผมไปหาหมอสามวันไปหมอหาหมอเอ้ยไม่หายสักทีผมก็ชักโกรธนะเฮ้ยหมอเอาไงแน่ไม่หายสักที ผมเป็นแบบคล้ายๆแบบคล้ายๆเป็น แพ้หรือเป็นอะไรเงี้ย หมอบอกเฮ้ยจริงๆนะเนี่ยหมอก็เป็น หมอเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะฮะจริงๆหมอก็เป็น หมอรักษาด้วยวิธีนี้ก็ไม่หายเอ้าแล้วทำไมมารักษาผมอ่ะ ก็ก็ก็ต้องรักษาไปตามเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลองลองไปทำแบบนี้ดูสิเนี่ยไป search ดูนะมันมีวิธีที่แบบว่า ออกกำลังกายแล้วใช้จิตใช้บริหารแพทย์แผนไทยอะไรเงี้ยนะ ผมก็เข้าไป search หาเออรักษาแล้วดีขึ้นหายนะ หลังๆมาเอ๊ะผมจะเป็นอะไรเนี่ยผมจะหาหมอหรือผมเข้า Google ดีผมเริ่มคิดละ วันก่อนนั้นไป ตกใจตัวเองเป็นหืดทำงานมาหนักเลยครับแล้วก็เป็นหืดไปหาหมอหมอถามเป็นไรผมบอกเป็นหืด หมอก็ตรวจตรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอายาให้ ผมก็บอกเฮ้ยยาผมมีแล้วยาหืดเขาบอกอย่างนี้คนละยี่ห้อ อ่ะ จ่ายไปสามพัน กลับมาไม่หาย ผมเข้า Google เฮ้ยปรากฏว่าผมไม่ได้เป็นหืด ผมเป็นโรคกรดไหลย้อน ผมเป็นโรคกรดไหลย้อน ผมก็แล้วกรดไหลย้อนออกอาการอย่างนี้ผมก็เลยไปซื้อยาครับตาม Google บอกผมหาย ผมจะไปเอา สามพัน คืนเนี่ยเนี่ยผมจะไปเอา สามพัน ผมคืนเนี่ยเอายาอะไรมาให้ผม มันเป็นยาแบบแก้หืด ผมเป็นกรดไหลย้อน นี่เรื่องจริงครับ วันนี้เนี่ยต่อไปนี้เวลาผมไม่สบายจะให้ผม ไปหาหมอเนี่ยผมคิดคิดหนักแล้วแล้วก่อนไปก็ต้องต้องเสิร์ชหาแล้วว่าอะไรเป็นอะไร เวลาโดนทรีตกลับมาก็ต้องนั่นแล้วไว้ใจไม่ได้แล้ว นี่นี่คือเรื่องจริงประสบการณ์จริงนะฮะสดๆร้อนๆ เด็กวันนี้ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษคล่องๆจะทำอย่างไร อาจารย์อยากพูดภาษาอังกฤษคล่องๆไหมฮะ อยากฟังคล่องๆไหมฮะ อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะทำได้ไหมฮะ ถ้าสมมติว่าอาจารย์กลับไปแล้วต้องไปอยู่ต่างจังหวัดทำได้ไหมฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะวันนี้นะฮะทุกคนทำได้ครับ แล้วทำได้ไม่ยากด้วย นี่คือความรู้ที่หลากหลายครับยังไม่พอครับข้อมูลที่มันพุ่งเข้ามาหาเรานะฮะไปติวคณิตศาสตร์ที่ไหนดีข้อมูลพุ่งเข้ามาหาเราเลย เรียนต่อมหาลัยไหนดีเนี่ยข้อมูลพวกนี้มันพุ่งเข้ามานะจะเรียนคณะไหนดีหรืออยู่ๆเราก็เป็นผู้โชคดี อาจารย์จะเจอผู้โชคดีอยู่ประจำเลยไหมฮะเวลาที่เรามีโทรศัพท์เนาะแล้วอยู่ๆมันก็เข้ามาคุณเป็นผู้โชคดีคุณผู้โชคดีนะฮะแล้วอาจารย์ก็จะ โดนโดนแบบ หลอกให้ไปทำอะไรสักอย่างเพื่อจะได้อะไรบางอย่างเข้ามานะครับ นี่คือสังคมใหม่ที่เราไม่ตั้งใจแต่ว่า มันเปลี่ยนแล้วมันเป็น ความรู้นี้มีอยู่ทั่วโลกฮะสมมุติว่าเราจะพิมพ์คำว่าติวเคมีติวชีวะมันจะออกมาเต็มอยู่แล้วปัญหาเรา คือเราจะไปเรียนตรงไหน เราเราไม่อยากเสียตังค์เราพิมพ์ต่อครับว่าฟรีมันก็จะออกมาเยอะแยะเลยเราก็ไปเรียนฟรีมีคนสอนฟรีเต็มไปหมดเลยอาจารย์สอนคณิตศาสตร์สอนเคมีสอนฟิสิกส์สอนอะไรสอนเรื่องที่เราสอนอยู่อะ มีคนทำเรื่องที่เราทำอยู่อะในเวลาเดียวกับเราอะเต็มไปหมดแถมเก่งกว่าเราด้วยอาจารย์เพราะอะไรฮะเพราะเขาสอนไม่หยุด แล้วสอนยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยแล้วสอนเยอะด้วย บางคนก็เด็กกว่าเรา บางคนก็เทคนิคมากกว่าเรา แล้วยังเอาเทคโนโลยีเอาเรื่องเราอะไรมาเล่าให้ฟัง เยอะมากเลยเฮ้ย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอมากกว่าที่เราคิดอีกครับอาจารย์ที่สำคัญฟรีด้วยครับ นี่คือ Khan Academy มีที่นี่ใครรู้จัก Khan Academy แล้วครับยกมือหน่อยฮะ ช่วยยกมือด้วยครับขอบคุณมากครับช่วยยกมือด้วยนะฮะ ใครรู้จักครับจริงๆเวลาที่เราทำตรงนี้จะได้รู้ครับว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไง จะได้คุยถูกใครรู้จัก Khan Academy ยกมือหน่อยครับ โอเคครับใครไม่รู้จักยกมือหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ร่วมมือครับ คุณคานเนี่ยแกเป็นคนอินเดียนะฮะแกก็ไป ไปติวอะ ไปติวออนไลน์แกจบฮาร์วาร์ดมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกแกไปติวออนไลน์ พอแกแกก็ไปติวฟรีๆให้คนให้คนทั่วๆไปได้เรียนทีนี้ใครที่รู้รู้ภาษาอังกฤษก็เข้าไปเรียนกับแกคนออสเตรเลียก็ไปเรียนคนอินเดียก็ไปเรียนนะแกเป็นคนอินเดียเพราะฉะนั้นคนอินเดียตอนแรกแกจะไปเรียนเยอะคนที่อเมริกาก็ไปเรียน แอฟริกาก็ไปเรียนเด็กคนไหนอยากติวอยากรู้วิชาอะไรก็ไปเรียนเขาก็ไม่ต้องไปเสียตังค์กวดวิชากันไม่ต้องไปเสียตังค์ติวกัน นะฮะ เนื่องจากเป็นเป็นการกระทำที่แบบเอ้ยน่าน่ายกย่องเลยดีคุณบิลเกตนะครับเจ้าของ Microsoft บริษัท Microsoft เนี่ย ก็เลยให้เงินคุณคานแกไปทำอีกพันกว่าล้านคุณคานแกก็เลย ติวทุกวิชาเลยแบบแกไม่ได้ติวคนเดียวนะฮะแกเอาคนเก่งๆในโลกมาติวเลยใครเก่งใครสนใจมาติวเลยนะเราอยากจะเป็นติวเตอร์ให้คานเราก็เป็น เมื่อก่อนนั้นเราสอนเด็กเราสอนอยู่ห้องเดียวตอนนี้เราสอนเด็กเราสอนได้ทั้งโลกเลยจ้ะ ผมมีลูกอยู่คนเดียวผมห่วงเขาจะเข้าโรงเรียนครับ เหลือเชื่อเลยไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันแรกที่เขามีโอกาสที่เขาเรียนพาเขาไปโรงเรียน เสร็จแล้วผมก็ถามว่าลูกอยากเรียนหนังสือไหม อาจารย์ครับเด็กอาจารย์ลองนึกภาพเราดูตอนเราเด็กๆเราอยากเรียนไหมฮะ ผมไม่รู้นะแต่เด็กทุกคนอยากเรียนรู้ถูกป่ะเจอนี่ก็สงสัยถามเจอนี่ก็สงสัยถามเจอนี่ก็สงสัยเจอนี่ก็สงสัยสงสัยไปหมดเราเริ่มหยุดการเรียนรู้เมื่อไหร่ครับเมื่อเราเข้าโรงเรียน พอเราเข้าโรงเรียนปั๊บเราหยุดการเรียนรู้เลยเพราะอะไรครับเพราะเอาแต่เรื่องที่เราไม่อยากรู้มาสอน ไอ้ส่วนเรื่องเราอยากรู้มันห้าม ชีวิตเราก็อยู่ฝั่งหนึ่งการเรียนก็อยู่ฝั่งหนึ่งเรียนไปนะเรียนเพื่อสอบสอบไปไหมสอบเพื่อจบจบเพื่ออะไรจบเพื่อรับปริญญารับปริญญาเพื่ออะไร เรียนทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง เดี๋ยวนี้ยิ่งหนักครับเด็ก อนุบาล เตรียมสอบเข้าปหนึ่งกวดวิชาครับ ทำข้อสอบได้ผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น ตาย บิลเกตบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีมีความสามารถครับ มีความสามารถ ผมนึกถึง พอได้พูดถึงบิลเกตเราจะนึกถึง มาร์คซักเกอร์เบิร์ก คนพวกนี้เรียนไม่จบแต่ประสบความสำเร็จมากๆครับ Facebook นี่โหกลายเป็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้ววันนี้เราจะเปลี่ยนกันได้ไงนะครับ ผมคงไม่มาพูดให้พวกเราหวาดกลัว แล้วก็จากไปให้พวกเราหวาดเสียว แต่ผมจะบอกวิธีครับว่ามันมีทางออกครับในฐานะครูเราทำไงในฐานะพ่อแม่ทำไง ในฐานะนักเรียน นิสิตจะทำยังไง ถ้าเรามีบริษัทอย่าง Apple สักบริษัทหนึ่งในเมืองไทย ประเทศเราก็ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรมากนะครับเพราะว่า Apple บริษัทเดียวเนี่ยทำรายได้สี่ล้านล้านบาทต่อปี มากกว่างบประมาณประเทศไทยครับ งบประมาณประเทศไทย สองจุดห้า ล้านล้านบาทต่อปี จ่ายให้กับการศึกษาอยู่ สี่แสนล้านบาทต่อปี แต่บริษัท Apple ซึ่งตั้งโดยคนที่เรียนจบแค่ปีสอง มีรายได้มากกว่างบประมาณประเทศไทยเกือบสองเท่า คนพวกนี้ทำไมไม่เกิดประเทศไทย อาจารย์ครับ ในปริในอะไรก็ตามที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย มันมีจุดอ่อนอยู่อันหนึ่งแล้วจุดอ่อนนี้ผมไม่รู้ว่าใครเห็นแต่ว่าคุณสปีเกิลนี่แกเห็น จุดอ่อนคืออะไรรู้ไหมไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger ไม่ว่าจะเป็น Skype อะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่ทำแล้วมันมีหลักฐาน เช่นโพสต์เข้าไปแล้ว Copy ไว้เลยนะเวลาอันนั้นก็เอาไปส่งต่อนะใครมีกิ๊กก็เอาละเว้ยรู้แล้วนะ หวาดเสียวนะ บางคนถ่ายวิดีโอมันมีวิดีโอคอลใช่ไหมฮะ Copy ได้ ส่งไปก็ Copy ได้ เวลาดีกันรักกันก็โอเคเวลาไม่รักเอาไปแฉนะฮะสปีเกิลก็คิดเรื่องนี้ครับก็เลยทำ Snapchat Snapchat ก็กลายเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นชอบมากเลยเพราะอะไร ไม่มีหลักฐาน เด็กทุกคนขอแค่มีฝันครับคนนี้แจ็คเอ็นดาก้าครับ อันนี้อายุสิบหกครับ เขา คาดว่าจะได้รับเสนอชื่อรับรางวัลโนเบลสาขาแพทยศาสตร์ อายุสิบหกครับลองนึกดูบ้านเราเด็กอายุสิบหกทำอะไร ต้องนั่งเรียนในวิชาที่เราสอน เพียงเพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรกับเขาอะ จริงๆเด็กทุกคนมีอัจฉริยะแต่เด็กพวกนี้มันไปเกิด ในที่ที่ เขาพร้อมที่จะส่งเสริมศักยภาพของเด็ก แจ็คเอ็นดาค่าอายุสิบหกคิดเครื่องตรวจมะเร็งครับ ได้เป็นคนแรกของโลก ซึ่งตรวจมะเร็งราคาถูก สมัยก่อนๆที่เขาจะคิดเนี่ยครับตรวจมะเร็งครั้งหนึ่งเป็นหมื่นบาท คนนี้ไปคิดการตรวจมะเร็งครั้งละหนึ่งบาทครับ ทำสำเร็จครับ
ค่ะสิริพันธ์เฟื่องทองจากโรงเรียนสแกราชวิทยาคม อ่านครราชสีมาเขตสามค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์คะท่านอาจารย์ได้อะไรจากเอ่อกิจกรรมนี้บ้างคะ
ได้แนวคิด ใหม่ๆ แล้วก็แปลกๆเอาไว้ไปปรับใช้ที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะท่านอาจารย์คิดว่าท่านอาจารย์จะสามารถนำเอ่อความรู้ที่ได้จากกิจกรรมนี้นะคะไปใช้ในโรงเรียนได้มากน้อยเพียงใดคะ
อืมมันต้อง มันน่าจะอยู่กับสภาพอะไรที่มันเอื้อต่อกัน คงเอาของเขาไปทั้งหมดไม่ได้หรอก นะคะ แต่เราคิดว่าจะนำไปใช้ให้ได้มากที่สุด ให้เหมาะกับโรงเรียนของเราอะค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะที่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ